สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังทิ้งวิ่งอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำ challenge อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอข้างล่างครับ ตอนนี้นะครับโอ้โหเหมือนเดือดมากๆนะครับ ต้องรีบหาปืนก่อนเลยครับ ไม่งั้นซวยแน่ครับ โอ้โหดูครับยิงกันนัวมาก เก็บเสียงมาก่อนนะ ไปครับ ของกันต่อครับ เหมือนแถวนี้จะมีนะครับเมื่อกี้เสียง อันนี้เป็นโหมดโซโล่เดี่ยวนะครับ ต้องระวังเลยครับโอ้ถ้าพลาดได้ต้องเรียกได้ว่าจบแน่นอนครับ นี่ครับเจอแล้วครับหนึ่งครับอุ้ยมีคนยิงต่อต้องหนี แอบก่อนครับแอบก่อนครับ หลังข้างหลังนะครับไปครับ นี่ครับนี่ครับชุดขาว ชุดขาวครับชุดขาวโอ้โหเด่นดีจริงๆครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ เรียบร้อยครับชุดขาวแน่นอนครับ ผมน่าจะมีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้ว อู้เกือบซวยทุกคนอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับทุกคนช่วยผมหาหน่อยอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ อุ้ยเกือบแย่เลยนะครับ โอ้แล้วมีเสียงเท้ามาอีกนะครับ ต้องบอกว่าศัตรูรอบทิศจริงๆครับตอนนี้ครับนี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอครับเรียบร้อยครับ ยังไงปั๊มยานก่อนครับ ต้องบอกว่ามันยังต่อเนื่องครับ แต่วันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาฆ่ากันนะครับ ไม่ใช่ challenge นี้ครับวันนี้ครับ แต่ว่าไงก็ต้องเก็บก่อนครับ มันเยอะจริงๆครับ เจอแล้วเจอแล้วครับ ไปหนึ่งครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บนึงครับโอ้โหเหมือน Bootcamp จะยังไม่เคลียร์นะครับตอนนี้ครับ โอ้โหนี่6 kill ไปแล้วนะครับ มันเยอะมากครับคนลงเยอะจริงๆครับเมืองนี้ครับต้องบอกว่าฮอตมากในตึกแดงครับ จะยินเสียงครับ ขึ้นไปเช็คกันสักหน่อยครับ ไม่รู้นะครับ ไล่ล่าครับไล่ล่าอย่างนี้ เวลาเล่นคนเดียวนี่มันน่ากลัวเหมือนกันครับเหมือนวิววิวครับ ระวังครับ สะพานนี่จบอย่างเดียวครับ เมื่อกี้ยังมีเสียงอยู่เลยนะครับไปไหนแล้วไม่รู้นะครับทุกคน ไม่เป็นไรครับปล่อยไปก่อนครับเหมือนจะไม่เจอนะครับ วันนี้ผมวิ่งล่าเลยนะเนี่ย ยังไม่เจออีกทุกคน เรียบร้อยครับโอ้โหแอบมานอนอยู่ข้างบนนี่เองครับ และแน่นอนครับคราวนี้ชัวร์ๆครับ bootcamp เคลียร์ครับ วันนี้นะครับ challenge ที่เราจะมาทำกันนะครับดูชุดผมครับ เรียกได้ว่ามาชุดเต็มทหารเลยนะครับโอ้โหชุดเต็มครับวันนี้นะครับเราจะมาพรางตัวแบบเนียนๆกันครับทุกคน โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ท้าทายมากครับ มันเนียนยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับนี่เป็นด่าน Sanhok ครับใครเล่น PUBG Mobile จะรู้เลยครับว่าด่านนี้ครับเป็นงูกันเยอะครับเป็นงูคืออะไรครับนี่ครับ เลื้อยเป็นงูครับโอ้โหแล้วชุดผมสีเขียวครับต้องบอกว่าถ้ายาสูงๆนี่เนียนมากๆครับรับรองว่าวันนี้มันแน่ครับ การพรางตัวนี่โอ้โหนอกจากชุดผมแล้วนี่ก็ถือว่าพรางเป็นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการนะคือชุดพรางครับ โอ้โหถ้าได้มานี่ต้องบอกเลยว่า ตานี้เนียนมากๆครับ หาก่อนนะครับต้องหา airdrop ให้ได้ครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเก็บเสียงนะครับ ปลอกเก็บเสียงของปืนครับ ไม่งั้นถ้าเรายิงไปนี้ ศัตรูจะเห็นวิถีกระสุนแน่นอนครับ ไล่หาของก่อนครับนี่ครับโอ้โห เหมือนโอกาสนี้มาแล้วครับเป็นใจมากๆครับ airdrop ตกใกล้ๆครับจังหวะนี้ต้องไปครับแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ชุดพรางของ airdrop หรือเปล่าครับ ไปครับเราไปล่า airdrop ไปครับทุกคน เดี๋ยวหลังจากที่เราได้ของครบแล้วนี่เราจะนอนพรางแบบเนียนๆเลยครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเนียนแค่ไหนครับแล้วได้ผลแค่ไหนครับ airdrop หายครับนี่ครับอุ้ยเป็น flare gun ด้วยนะครับสวยแล้วผมว่ามีคนแน่นอนครับอย่างนี้ครับ แต่ต้องเอาครับไปครับ สู้เพื่อ flare gun ครับ ผมไม่รู้ว่ามีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่าครับ ฟังกันหน่อยครับ มีคนจะเก็บไปแล้วนะครับคน เก็บไปแล้วจริงด้วยครับ อุ้ยเหมือนจะได้ชุดพรางไปด้วยครับ ไปครับล่าครับผมจะต้องเอาชุดมาให้ได้ครับ ว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ น่าจะยังไปไม่ไกลมาก ต้องบอกว่าโหตอนนี้หมอกไม่เป็นใจนะครับดูครับฝ้ามาเลยครับ เราจะเริ่มพรางตัวกันแล้วนะครับหลังจากนี้ครับ ไปครับ จะเนียนไม่เนียนครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับทุกคน เมื่อกี้เสียงปืนมาจากตรงนี้นะครับ ไปครับไปครับเนี่ยครับเจอแล้ว หมอบเลยนะครับดูครับ ไม่เห็นแน่นอนครับดูครับ อุ้ยโอ้โหมือผมลั่น ดูไว้นะครับอย่างนี้ศัตรูระวังตัวแน่นอนครับ เราคานไปเรื่อยๆครับ โอ้โหต้องบอกว่ามันกลมกลืนจริงๆครับ เหมือนหมอกจะเริ่มหมดแล้วด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆ อยู่แถวนี้นะครับ ทุกคนลุ้นไปกับผมนะครับ ช่วยผมหาด้วยครับ ว่าหลังหินนี้แน่นอนครับ ใช่หรือเปล่าครับ ไปแล้วครับ ไปไหนแล้วไม่รู้ครับตอนนี้ครับ หาก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับทุกคนโอ้โหได้จุดซุ่มแล้วดูครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามันกลมกลืนจริงๆครับโอ้โหมันแน่ครับตานี้ครับเรารอเลยครับดักรอเลยครับ ตอนนี้นะครับเหลืออีก11คนเท่านั้นครับ ต้องลุ้นเลยนะครับ โอ้แต่ผมเนียนมากครับผมมั่นใจเลยครับว่าตานี้ครับ คนจะมองไม่เห็นหลายคนเลยครับ แต่เปอร์เซ็นต์ที่คนมองเห็นก็มีนะครับแต่น่าจะน้อยครับผมว่า เราไหลไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอเหยื่อนะครับนี่ครับ โอ้โหเนียนจริงๆรอนะครับรออย่างเดียวครับรอหมอกหายด้วยครับเดี๋ยวหมอกหายได้มันแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ เจอแล้วครับดูครับเนียนแค่ไหนครับอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นครับทุกคนดูครับ มันเนียนมากครับเรียบร้อยครับ1คิวครับโอ้โหมันเนียนจริงๆโอ้โหตอนนี้เหลือ8คนแล้วนะทุกคน ไปต่อครับไปต่อโอ้โหได้เก็บเสียงมาแล้ว โอ้โหต้องบอกได้ว่าครบเครื่องจริงๆครับตานี้ครับโอ้โหแต่หมอกลงหนามากนะครับ ใจเย็นครับ ไปครับซุ่มกันต่อไปครับใจเย็นครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตานี้ครับหมอกเป็นใจสุดๆครับโอ้โหบีบมาทางฝั่งผมด้วยนะครับอย่างนี้เรารอแล้วนี่ครับอุ้ย มีเสียงจากซ้ายมือนะครับ ต้องระวังครับ เอาระเบิดเสียงโชคไปก่อนเลยครับ น่าจะอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ไปครับเราคานกันต่อไปครับ ต้องบอกแล้วโอ้โหถ้าไม่มีหมอกนี่ผมว่ามันกว่านี้แน่นอนครับดูว่ามองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ครับ ลองส่องดูหน่อยครับ เจอเลยนะครับ มันฝ้าจริงๆครับ เจอครับเจอครับขวามือครับ วิ่งมาแล้วนะครับดูครับความเนียนครับ เราต้องใช้ความเนียนเข้าสู้นะครับ รอเวลาอย่างเดียวครับตอนนี้ครับวงเล็กมากๆเหลืออีก2คนเท่านั้นครับ โอ้เรียกได้ว่าตอนนี้น่าจะคานกันหมดครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะเนียนกว่าครับ นี่ครับอุ๊ยมีคนเห็นผมแล้วสวยแล้วครับต้องวิ่งครับ ถอยก่อนครับ โอ้โหเกือบแย่นะครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้เนียน เหมือนจะใช่หรือเปล่า ใจนะครับ โอ้โหหลังผมก็ต้องระวังข้างหลังด้วยนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ ผมยานก่อนครับ โอ้ตอนนี้นี่เข้ารอบลึกและลุ้นสุดๆครับ ดูนะว่าจะมีคิวที่10เกิดขึ้นหรือเปล่าครับ ระเบิดมาสวยแล้วครับข้างหลังโอ้โห โอ้โห แย่เลยครับ โอ้โหแย่จริงๆครับน่าเสียดายครับ และนี่ครับเป็นสกอร์ครับเก็บที่3ไปได้เท่านั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โหต้องบอกว่าถือว่าการพรางตัวของผมในวันนี้ถือว่าเนียนพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าสำเร็จครับโอ้โหแต่ถ้าได้ที่1นี่จะ perfect มากๆครับทุกคน ไม่เป็นไรครับแล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่23ธันวาแล้วนะครับยังไงนะครับถ้าติดตามคลิป PUBG ผมอยู่นะครับในวันที่25ครับถึงจะเป็นวันหยุดครับแต่ผมลงครับยังไงรบกวนฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนจะลาจากกันครับเดี๋ยวผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับฝากแชร์กันเยอะๆเลยนะครับรับรองนะครับคลิปออกเรื่อยๆครับออกต่อเนื่องครับยังไงติดตามกันไว้อย่าลืมนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ